สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาน้องเฟรนช์บูลด็อกนะคะ สี blue tan นะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าสี blue tan นะคะ น้องท้องนะคะได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะสังเกตง่ายๆนะคะ คือท้องน้องยังไม่ค่อยออกนะคะ สิ่งที่สังเกตได้เลยนะคะ ก็จะมีเต้านมนะคะ ที่จะให้ดูนะคะ ก็คือแบบนี้เลยนะคะอึ๊บเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าน้องจะมีเต้านมขยายออกแล้วนะคะ เป็นสีชมพูนี่สังเกตง่ายๆนะคะสำหรับน้องหมาที่ท้องหนึ่งเดือน บางตัวท้องยังไม่ออก สังเกตยากมากเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ น้องหมาท้องสองเดือนนะคะ ก็คือโดยเฉลี่ยประมาณ ห้าสิบแปดถึงหกสิบสอง วันประมาณนี้นะคะ ที่น้องหมาจะท้องนะคะเฟรนช์บูลด็อกนะคะ สามารถคลอดเองได้นะคะ แต่เราต้องพาน้องไปเอ็กซเรย์ดูนะคะว่ากะโหลกศีรษะน้องใหญ่พอที่จะออกจากเชิงกรานของแม่หมาได้ไหมนะคะ แล้วก็ในการเอ็กซเรย์เราสามารถทราบจำนวนของน้องหมาได้เลยว่าน้องหมามีกี่ตัวนะคะ นั่นคือในช่วงเวลาน้องท้องใน ห้าสิบห้า วันค่ะ ค่อยพาน้องไปเอ็กซเรย์ดูนะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำของสัตวแพทย์เลยนะคะว่าควรเอ็กซเรย์น้องในเวลาที่ท้องได้ ห้าสิบห้า วันค่ะ จะได้ผลที่แน่นอนกว่านะคะ ชัดเจนกว่านะคะ แล้วก็แม่หมานะคะที่เขาท้องนะคะ เราจะไม่อาบน้ำให้น้องเลยนะคะ สิ่งที่เราทำได้เลยก็คือต้องใช้ผ้าเปียกนะคะ คอยเช็ดน้องแค่นั้นนะคะ ที่เราทำความสะอาดให้น้องไม่อาบน้ำให้น้องนะคะ เช็ดให้น้องทุกวันได้ค่ะ แต่เราจะไม่อาบนะคะ ในเรื่องของอาหารนะคะ เราก็จะบำรุงน้องนะคะ ในเรื่องของอาหารเม็ดเราใช้สูตรของ Royal Canin สูตรลูกนะคะ เพราะว่าจะมีโปรตีนที่สูงนะคะ บวกกับเอ่อจะมีไข่ต้มอกไก่บดให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็มีนมแพะที่ผสมด้วยนะคะ ในสูตรลูกนะคะ จะเป็นอาหารเหลวก็ได้อาหารเม็ดก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ในเรื่องของผักก็จะมีบรอกโคลีนะคะ แครอทนะคะ ที่จะให้น้องกินนะคะ ก็จะประมาณนี้นะโดยคร่าวๆค่ะ แล้วก็ในขณะที่น้องท้องนะคะ เราจะไม่ใช้ยากับน้องนะคะ ในการเตรียมแม่พันธุ์นะคะ เราจะต้องให้น้องถ่ายพยาธิก่อนที่จะผสมพันธุ์ให้น้อง แล้วก็ฉีดวัคซีนให้ครบห้าโรคก่อนนะคะ เพื่อที่แม่หมาจะได้มีภูมิส่งไปหาลูกหมานะคะ นั่นคือเราต้องเตรียมแม่หมาให้พร้อมที่จะผสมพันธุ์นะคะ เพราะว่าหลังจากที่น้องผสมพันธุ์แล้วเนี่ย เราจะไม่ใช้ยาใดๆทั้งสิ้นกับน้องนะคะ เพราะว่าอันตรายนะคะ เรากันไว้ดีกว่าแก้เนาะ เนี่ยค่ะ น้องเป็นสี blue tan นะคะ น้องผสมด้วยกับพ่อพันธุ์นะคะ ที่เป็นสีครีมนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูว่าน้องๆเบบีจะออกมามีสีอะไรบ้างนะคะ ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ้านเฟรนช์บูลด็อกพัทยาค่ะ นี่นี่ค่ะน้องจะเป็นสี blue tan นะคะ แบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ
มาค่ะ เราก็จะมาดูนะคะ ก็คือคุณแม่ให้น้องโอริต้านะคะ เขาอยู่คนเดียวนะคะ ไม่สามารถที่จะเล่นรวมกับเพื่อนๆได้นะคะ เพราะว่าเฟรนช์บูลด็อกเขาจะเป็นน้องหมาที่เล่นแรงบ้าพลังสุดๆนะคะ เราต้อง save น้องค่ะ แยกน้องออกมาต่างหากนะคะ ให้น้องวิ่งเล่นคนเดียว เราอาจจะคุยเล่นกับน้องบ้าง เพื่อที่น้องจะได้ไม่เหงาค่ะ มาเดินเออเดินเล่นคนเดียวแบบนี้เลยนะคะ ต้องระวังค่ะในเรื่องของการกระโดดนะคะ แล้วก็ตกจากที่สูงค่ะ แล้วก็เล่นกระแทกแรงๆค่ะ ช่วงนี้ต้องระวังให้มากๆเลยนะคะ ก็คือ safe ที่สุดก็คือต้องแยกกันออกกับเพื่อนๆก่อนนะคะ น้องๆก็จะอยู่ข้างในค่ะ เราจะยังไม่ให้เจอกันนะคะ เพราะว่าเวลาเจอกันทุกครั้งเขาจะวิ่งหากัน เขาจะเล่นกันแรงค่ะ เราต้อง save ก่อนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ปล่อยให้น้องนะคะ เดินเล่นตามอัธยาศัยของน้องเองเลยค่ะ น้องจะไม่ค่อยเครียดนะคะ เพราะว่าเวลาส่วนใหญ่ของแม่หมาท้องอะค่ะ เขาก็จะมีกินแล้วก็เดินเล่นนิดหน่อยค่ะ และส่วนมากเขาจะนอนค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สถานที่ปล่อยให้น้องออกมาเออต้องออกมาข้างนอกแบบนี้ค่ะ เวลาส่วนใหญ่ที่น้องนอนก็จะนอนในกรงนะคะนี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นิดนึงนะคะ เวลาน้องนอนในกรงนะคะ เราจะวางผ้าให้นะคะ แต่ช่วงที่ถ่ายรูปตอนนี้เป็นช่วงกลางวันค่ะ เราก็จะเห็นน้องนอนในกรงโดยที่ไม่มีผ้านะคะ เพราะว่าการวางผ้านะคะต้องเป็นช่วงที่อากาศเย็นนิดนึง ถ้าอากาศร้อนไปวางน้องก็จะเขี่ยออกแล้วก็จะกัดคุ้ยนะคะ น้องชอบนอนเย็นๆแบบนี้ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ เวลานอนก็ต้องแยกกรงนอนค่ะ ก็คือกรงใครกรงมันค่ะ แบบแบบที่เห็นเลยค่ะเนี่ยค่ะ ในมุมของเพื่อนๆพี่ๆก็จะอยู่แบบนี้ค่ะ อยู่ด้านหลังนะคะ เขาจะปล่อยให้เล่นกันแบบนี้เลยนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ อี พี นี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย